ตามที่เห็นนะครับ อันนี้ก็ กำลังเร่ง สูบน้ำเข้าไปในสวน ของเราอยู่นะครับ นี่ฮะ อันนี้สูบมาได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ที่เห็นน้ำ ไหลออกแบบนี้เพราะว่าเราใช้ <coughs> เป็น สายท่อส่งน้ำแบบ เป็นแบบผ้าร่มนะครับ มันก็เลยจะไหล จะมีน้ำซึมออกบริเวณตะเข็บ ที่ใช้ในการเย็บ ทำเป็นท่อส่งน้ำนะครับ อย่างที่เห็น ตรงนี้ นะครับ ก็คือ จะไหลออกแบบนี้ตลอดทั้งแนวเลย เพราะว่า แต่ว่าจริงๆมันก็ได้น้ำเยอะนะครับ มันก็ มีไหลออกบ้างก็ต้องยอม คือท่อแบบนี้ราคามันจะ ถูกกว่าท่อที่เป็นยางฮะ ไอตัวนี้อยู่แค่1,000 กว่าบาท แต่ถ้าเป็นยางเนี่ย 4-5 พันนะครับ100 เมตร น้ำที่สูบมา100 เมตรนะครับ เพราะว่าท่อตัวเนี้ย มันเป็นม้วน100 เมตรพอดี นี่ครับ ก็ได้เยอะแล้วนะฮะ จากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะมีอยู่ตรงนี้นิดเดียวไม่เยอะ อันนี้สูบไปประมาณ1 ชั่วโมงเต็มๆนะครับ ประมาณ1 ชั่วโมงเต็มๆมันได้เยอะอยู่ นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะ ปลูกต้นไม้ให้เต็มให้หมดนะครับ มันจะได้ร่มรื่น เดี๋ยวยังเหลืออีก2สระนะครับที่ต้องสูบใส่ ก็หวังให้ฝนตกนะฮะ จะได้ไม่ต้อง สูบน้ำเยอะ จะได้เซฟค่า เชื้อเพลิงไป ตอนนี้เนี่ยเรายังใช้เครื่องสูบน้ำที่เป็นใช้น้ำมันอยู่นะครับ ที่ยังคงใช้น้ำมันอยู่สาเหตุเพราะว่า อย่างที่เห็นนะผมจริงๆเนี่ยมันเหมาะสมกับการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์มากๆนะครับ เพราะว่าแดดดีมาก แดดแรงมาก แต่ว่า ถ้าเกิดติดตั้งโซลาร์เซลล์ไว้ที่นี่เนี่ย มันหายแน่นอนครับ หายแน่นอน แล้วก็ ก็เลยต้องใช้เป็นเครื่อง ปั๊มน้ำเบนซิน แบบนี้ไปก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวถ้าเราได้มาสร้างบ้านอยู่ที่นี่เนี่ย ก็ค่อยมาซื้อเครื่องสูบน้ำใหม่ พวกปั๊มน้ำใหม่ ผมเน้นที่ว่าจะใช้เป็นโซลาร์เซลล์อยู่แล้วนะครับ ต้องการใช้เป็นโซลาร์เซลล์ น้ำก็ลงอยู่ตลอดนะครับ อย่างที่เห็น โอเคครับ อย่างที่เห็นนะครับ เดี๋ยวเราก็ บรรยากาศตอนเช้า เวลา 5:55 น.วันที่ 15 เมษายน 2562 นี่ก็ยังสูบน้ำกันอยู่ วันนี้ สูบน้ำสระแรก ก็น่าจะหยุดแค่นี้ก่อนแล้ว แล้วก็หลังจากนั้นก็ ให้ฝนตกนะครับ มันจะได้มีน้ำสะอาด มาผสม อันนี้น้ำที่สูบมามันก็ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ พวกหญ้าพวกอะไรมันก็ตายอยู่นาน แต่ก็สูบได้เยอะแล้วนะครับ ครึ่งสระเกินครึ่งสระแล้ว สูบอยู่เรื่อยๆ เดี๋ยวเสร็จจากสระนี้วันนี้เราก็จะไปสูบสระที่2กันต่อ ก็น่าจะสูบได้เร็วกว่าเดิม เพราะว่าระยะมัน ลดลงตั้ง 30 กว่าเมตรนะครับ 30-40 เมตร นี่สระที่2ตรงนู้น ไปดูสระที่2กัน เอาเต็นท์มาก็ไม่ได้นอน มันก็นอนไม่ได้เพราะต้องเฝ้าเครื่องอยู่ตลอด แล้วก็ต้องไปเติมน้ำมันทุก2 ชั่วโมง จะได้ไม่ต้องดับเครื่องนะครับ ตรงนี้เป็นดินเปียก ก็เลยจะ กองไว้สูง กว่าระดับปกติ เพราะว่าเดี๋ยวรอให้มันสุดตัวด้วยนะครับ นี่สระที่สอง เดี๋ยววันนี้เราก็จะสูบใส่สระนี้กัน น้ำมันจะเลนอยู่ทั่วนะครับ จะเห็นว่าน้ำจะเลนอยู่ทั่วเพราะเราสูบใช้ระยะเวลาสูบนานแล้ว แล้วก็ สายที่ใช้เนี่ยเราใช้เป็นสายผ้าร่ม เพื่อว่าราคามันจะได้ถูกลงนะครับ แต่มันก็ เนี่ย จะมีน้ำรั่วออกมาบ้าง นะครับ ตามตะเข็บรอยเย็บ แต่ก็โอเคครับถือว่าดีกว่าเราไปซื้อสายที่เป็นยางที่มันแพงกว่านี้ ตอนนี้นะครับก็กำลังสูบน้ำในสระที่สอง นะครับ เริ่มสูบน้ำ เข้าสระที่สองแล้วนะครับ ก็ ระยะมันสั้นกว่านะครับ ก็น่าจะ ปล่อยน้ำได้เร็วกว่าพอสมควร นะครับ ก็พยายามกันอยู่หลายครั้ง นะครับ มากับพ่อ พยายามกัน หลายครั้งหาคิดว่าทำไมมันสูบไม่ขึ้นสูบไม่ขึ้นสุดท้ายก็ เลยตัดสินใจแกะปั๊มซ่อมนะครับ ก็ สูบขึ้นเรียบร้อย ตอนนี้ก็กำลังสูบอยู่นะครับ ก็ เดี๋ยว สักวันหนึ่งกับคืนหนึ่งน่าจะได้เยอะนะครับ ตอนนี้ 10 โมงนะครับ วันนี้วันที่ 20 เมษายน 2562 นะครับ เวลา 10 โมงตรง นะฮะเริ่มสูบ 10 โมงตรง ก็ น้ำก็มาเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ มาดูกันหลังจากที่สูบน้ำเต็มนะครับ เดี๋ยวเราก็ยังมีภารกิจอีก หนึ่งสระนะครับสระนี้ก็เดี๋ยวก็ต้องสูบน้ำไว้ให้เต็มเหมือนกัน นะครับ อันนี้ โอเคครับ ในช่วงที่เราทำการสูบน้ำที่สวนนะครับ ก็เป็นช่วงเดือนเมษายนพุทธศักราช 2562 ซึ่งผมใช้ช่วงวันหยุดในช่วงสงกรานต์นะครับ เพราะว่า มันจะมีเวรอยู่บางวัน แล้วก็วันไหนที่ไม่ต้องเข้าเวรก็จะรีบกลับมาที่บ้านนะครับ แล้วก็เข้าไปที่สวนเพื่อสูบน้ำ จะเห็นได้ว่า ตอนที่ไปทำเนี่ยครับ อากาศมันร้อนมากนะครับ ผมใช้เวลาอยู่ประมาณ 2-3 สัปดาห์นะครับ ในการไปสูบน้ำเข้าสวนให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ดินมันพังสไลด์ลงมานะครับ อากาศเนี่ยร้อนจนถ้าเห็นในรูปเนี่ย อันนี้คือเหงื่อนะครับ เพราะโดยปกติแล้วเนี่ยเป็นคนเหงื่อออกเยอะอยู่แล้ว แล้วมาเจออากาศร้อนแบบนี้เข้าให้เนี่ย มันก็ยิ่งเยอะเข้าไปใหญ่นะครับ ก็อันนี้เป็นภาพตอนเช้านะครับ ซึ่งผมก็ไปทำการติดตั้งเครื่องสูบน้ำ แล้วก็เดินสายส่งน้ำนะครับ แล้วก็ทำโน่นทำนี่กว่าที่จะเสร็จก็เหงื่อก็ท่วมตัวแบบที่เห็นนะครับ ก็ระหว่างที่สูบก็ต้องอยู่เฝ้าเครื่องสูบน้ำนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะหายสูงมากนะครับ พ่อแม่เขาก็จะวนมาดูเป็นระยะระยะ แล้วก็มาคอยส่งข้าวส่งน้ำให้นะครับ ระหว่างที่รอสูบน้ำเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายทุกอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยจำเป็นต้องเอาคอมพิวเตอร์มานั่งทำงานนะครับ หาเงินไปด้วยก็ดีกว่าปล่อยเวลาทิ้งไว้ให้เปล่าประโยชน์นะครับ เพราะว่าเราจะสูบน้ำไปสักประมาณ 2-3 ชั่วโมง แล้วก็จะไปดับเครื่องครั้งหนึ่งเพื่อพักเครื่องนะครับทำการเติมน้ำมันสัก พักเครื่องไปสักครึ่งชั่วโมงถึง 45 นาที แล้วเราก็จะทำการสูบน้ำต่อ ผมก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จน กระทั่งกลางคืนนะครับ เราจะสูบทั้งวันทั้งคืน เพราะว่าเวลาเราค่อนข้างที่จะมีน้อยนะครับ กลางคืนผมก็จะมาเอาเต็นท์มานอน อันนี้ก็คือยืมเต็นท์ของพี่ที่ทำงานมานะครับ แล้วก็มานอนเฝ้าเครื่อง ซึ่งเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยมันก็ไม่ค่อยได้นอนหรอกครับ เพราะว่าก็มัวแต่ว่าต้องเฝ้าเครื่องสูบน้ำของเรานะครับ ก็ช่วงค่ำพ่อแม่เขาก็จะมานั่งเป็นเพื่อนอยู่สักพักหนึ่ง แล้วก็ จากรูปที่เห็นนะครับ พ่อเขาก็จะมาช่วยก่อไฟก่ออะไรให้ แล้วก็บางวันนะครับ เป็นบางวันที่หนิงว่าง หนิงเขาก็จะมาอยู่มานอนเป็นเพื่อนนะครับ ให้ไปนอนที่บ้านก็ไม่ยอมนะครับ อยากจะมานอนเป็นเพื่อนอยู่ที่นี่ด้วย ก็มาช่วยทำทุกอย่างนะครับ ตั้งแต่เนี่ย ลากทางมะพร้าวนะครับ เพื่อเอามาใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับ ช่วงกลางคืนนะครับ ก็ไปลากทางมะพร้าวมาบั่นเป็นท่อนๆไว้ เพื่อช่วงกลางคืนจะได้เอาทำเป็นเชื้อเพลิง จะได้ก่อไฟไล่ยุงไล่อะไรพวกนี้ไปนะครับ แล้วก็ พอถึงช่วงกลางวันก็ ช่วยกัน ดึงสายยางเก็บสายน้ำอะไรพวกนี้นะครับ จนถึงตอนเก็บเครื่องนะครับ ก็ยังมีมาช่วย ม้วนสายม้วนอะไรนะครับ ก็ช่วยเบาแรงไปได้เยอะนะครับ ก็ ถือว่าดีนะครับ แล้วก็เป็นภาพที่ผมอยากเก็บเอาไว้ เพราะว่าเป็นภาพที่ว่ามีความสุขว่าเรามาร่วมกันสร้างร่วมกันทำที่นี่ด้วยกันนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ เอาเต็นท์ เอาเป็นมุ้งครอบขนาดใหญ่มา กางไว้นอนนะครับ แล้วก็ แทบจะไม่ได้นอนนะฮะก็เดี๋ยวตื่นเดี๋ยวนอนเดี๋ยวตื่นมันก็ไม่ได้นอนดีนะครับ ก็ กว่าจะเช้า พอเช้ามาผมไปเติมน้ำมันไปดับเครื่องกลับมาอีกทีหนึ่งเขาก็หลับอยู่แล้วนะครับ แล้วก็พอหลังจากนั้นตอนเย็นก็เก็บเครื่องกลับไป ที่เราสูบน้ำมาเนี่ย น้ำมันมาได้ไม่เต็มสระนะครับ เพราะว่า มันเป็นช่วงหน้าแล้งด้วย แล้วก็น้ำในเหมืองน้ำข้างๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะมีปริมาณน้อย เพราะฉะนั้นก็ได้มาระดับหนึ่งประมาณที่เห็นนี่แหละครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็รอให้น้ำฝนธรรมชาติ ตกลงมานะครับ เพื่อว่า ให้เต็มสระ แล้วในที่สุดก็ เต็มสระอย่างที่เราต้องการนะครับทำให้สวนของเราตอนนี้ก็พร้อมทั้งดินทั้งน้ำแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ทำการปลูกต้นไม้นะครับ ก็เริ่มจากปลูกต้นยางนาตะเคียนทองนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะมีพวกไม้พี่เลี้ยง พวกกล้วยนะครับ แล้วก็หลังจากที่มันสมบูรณ์ดีเต็มที่แล้วนะครับ ทั้งน้ำทั้งดินแล้ว เราก็ทำการ ปลูกต้นมะพร้าวนะครับ โดย ทั้งยางนาแล้วก็ต้นมะพร้าวเนี่ยเราจะลงในช่วงวันที่ 10 ธันวาคม 2562 จนถึงประมาณวันที่ 10 มกรานะครับ ใช้เวลาประมาณ 1 เดือน ถึงวันที่ประมาณวันที่ 10 มกราคม 2563 โดยประมาณนะครับ ก็อยู่ในช่วงระยะเวลาตรงนี้ ก็ หลังจากนั้นเราก็ทำการดูแลนะครับ ตัดหญ้าหาเอาหญ้ามาทำเป็นปุ๋ยเป็นอะไรเพื่อดูแลกันต่อไป นี่แหละครับจุดเริ่มต้นของสวนเจ้าเงาะใน สวนแรกนะครับ ในสวนแรกซึ่ง เรามา ทำจากร่องไร่นาสวนผสมเดิม ให้กลายเป็นสระขนาดใหญ่ ให้กลายเป็นผืนดินขนาดใหญ่ เป็นลานขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็เพื่อที่ว่าต่อไปเราจะมาสร้างบ้านอยู่ที่นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของการสูบน้ำเข้าสวนครับ